There lived a certain man in Russia long ago.
He was big and strong, in his eyes a flame.
จ้า มาจิ ไม่มี ไม่มี โอซึกะสมาซา สวัสดีครับผมนีทโตะเองครับวันนี้คอสเพลย์เป็นอาจารย์โกโจแห่ง Jujutsu Kaisen มหาเวทผนึกมารนะครับนี่ผมจะเป็นอาจารย์ที่ขโมยชุดนักเรียนตัวเองมาใส่นะครับเพราะว่าผมตั้งใจที่จะโปรโมทโรงเรียนคุณไสยเพื่อให้ทุกคนเข้ามาเรียนในโรงเรียนคุณไสยของผมนะครับไม่สนใจเรียนสายเวทกันหรอเป็นนักคุณไสยเนี่ยรายได้ดีนะแล้วก็เท่มากด้วยแต่ว่าเมื่อกี้ผมหาชุดของนักเรียนไม่เจอนะครับลูกศิษย์ของผมเนี่ยก็มีความเก่งกาจมากเลยที่จะซ่อนผมจากชุดนักเรียนของพวกเขาแต่วันนี้ผมจะลงทุนกางอาณาเขตนะครับเรามากางอาณาเขตเวทกันเลยดีกว่า มา โยอิคิ เทนไค นี่ครับตะกร้าผ้าตะกร้าผ้าโซนตะกร้าผ้ามจิมาครับมาดูว่าชุดนักเรียนคุณไสยของเราเนี่ยทั้งนักเรียนหญิงและนักเรียนชายเนี่ยผู้ศึกษาเวทผู้ศึกษาคุณไสยเนี่ยจะเท่ขนาดไหนนะครับนี่ก่อนเลยนะครับนี่เป็นชุดที่ผมออกแบบเองเลยนะครับเพราะว่านักเรียนโรงเรียนเรามันมีน้อยนะครับแต่ว่าผมใส่ใจนักเรียนทุกคนนะครับ โอซิกาเลสมาซาขนาดกระดุมโผล่มายังแบบสวยขนาดนี้นะนี่คือชุดของอิตาโดรินะครับเป็นนักเรียนใหม่ที่มีความสามารถทางด้านกายภาพสูงนะครับมีความสามารถทางด้านคล้ายๆนักกีฬานะครับแบบร่างกายดีเยี่ยมมากนะครับผมก็ออกแบบให้แบบมีความเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับอิตาโดริเนี่ยร้อนแรงมากนะครับก็เลยต้องสีแดงอย่างนี้นะครับซึ่งนักเรียนคนอื่นจะไม่มีความสีแดงแบบนี้นะครับก็จะเรียบๆกว่านี้นะครับนี่คือฉูดฉาดสุดแล้วคนนี้นะครับอันนี้คือกางเกงครับกางเกงของอิตาโดริก็คล้ายๆของผมนะครับแต่ว่ามันออกจากน้ำเงินกว่าผมจะออกโทนดำกว่าหน่อยนะครับอันนี้โอ้โห ผมว่าผมเจอบางสิ่งที่เป็นอุปกรณ์การเรียนนะครับ โอ้มาจิโอซึกะเลสมาซาของโนบาระครับ อันนี้ของเด็กนักเรียนหญิงนะครับ ซึ่งผมว่าผมจะขโมยแค่ชุดนักเรียนนี่นะทำไมมันกลายเป็นอุปกรณ์สายเวทของโนบาระไปได้ก็ไม่รู้นะครับ วิชาหุ่นฟางนะครับ ตะปูเนี้ยตอกเข้าไปนะครับ กับตัวหุ่นนี้นะครับ กับสิ่งของที่เอามาจากศัตรูนะครับเช่นเส้นผมอะไรพวกนี้นะครับก็ตอกตอกปุ๊กปุ๊กปุ๊กแล้วศัตรูก็จะเดสมอลเล่ครับ ก็เป็นวิชาที่ยุ่งยากครับ แต่ว่า ก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ เห็นทำท่าอย่างนี้ประจำเลยนะครับ โนบาระไปครับไปก่อสร้างกัน <laughs> ไม่เป็นไรครับ เราอย่าแซวนักเรียนเรามากเลย ไปดูกันที่ชุดของโนบาระดีกว่า นี่ครับสายอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็เอาไว้รัดแถวๆเอวหรือเปล่าจำไม่ได้นะกระโปรงของโนบาระเอาไม่ใช่ นี่ไม่ใช่กระโปรงว่ะ <laughs> อันนี้เป็นเฮ้ยอ๋อเป็นชุดเสื้อคลุมนะครับข้างนอกนะครับ ข้างในก็จะเป็นสีขาวเป็นชุดนักเรียนสีขาวนะครับนี่กระโปรงของโนบาระแล้ววันนี้เราจะมาใส่กันนะครับ อันนี้ถุงน่องว่ะ ใครชอบถุงน่องมั่งครับ นี่ถุงน่องของโนบาระนะครับ ใส่ด้วยเหรอ ไม่ได้สังเกตเลย แต่ว่าของเขาก็ดีจริงๆนะ เนื่องจากเป็นเรื่องที่สุ่มเสี่ยงมากการที่เราจะขโมยชุดเขามาลองใส่ ก็เลยต้องกาง อาณาเขตเวทกันแบบ ชุดใหญ่กันหน่อย ชุดใหญ่ทำยังไงครับทำยังไงครับเดิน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 มาจิเดิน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  slow slow กันนะเดิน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 โอสกเลสมาซาเดิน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  โยอิคิ ทันไค นั่นแหละครับสิ่งที่มีเอกลักษณ์ของชุดของอิตาโดริก็คือปกคอมันจะตั้งได้อย่างนี้แล้วก็มี ฮูดกับนี่ความสวยแกของเขานะครับนี่คือสิ่งที่ผมออกแบบให้นักเรียนของผมความใส่ใจนักเรียนผมเนี่ยเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว มันก็อยู่ที่ว่าคุณจะสนใจมาเรียนโรงเรียนสายเวทที่ผมสอนไหมล่ะครับ ดูนะครับข้อมือนะครับ ก็มีสีแดงๆผมมาอย่างนี้นะครับ มีความแบบ เท่มาก ครับต่อไปเราก็จะไป ลองสวมกระโปรงของโนบุระนะครับ ทีเด็ดเลย มากางสายเวทก่อนครับกางอาณาเขตเวทตึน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 มาจิตึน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  slow slow กันนะตึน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 โอสกเลสมาซาตึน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  โยอิคิ เทนไค จาง <laughs> นี่คือกระโปรงของโนบุระนะครับผมว่ามันยาวไปหน่อยนะต้องแบบสั้นๆนิดนึงแล้วก็แบบ จ้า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 คือแบบมันก็โล่งๆนะเวลาใส่นี่คือชุดนักเรียนของโรงเรียนคุณใส่ของเราทั้งหมดนะครับคิดว่า เป็นสิ่งที่ใส่ใจนักเรียนแบบนี้เนี่ยชอบกันไหมครับโอ้โหหัวกระเซิงหมดแล้วถ้าคุณดูวิดีโอนี้แล้วตัดสินใจมาเรียนตอนนี้ผมจะออกแบบชุดนักเรียนให้ล่วงหน้าเลย <laughs> เอาละครับ เราก็ลองชุดกันไปเรียบร้อยแล้วเรามาเอาอาณาเขตเวท ออกก่อนดีกว่า ปลดอาณาเขตเวท โยคิ เทนไค ฮะ ยินเสียงอะไรแว่วๆ
นี่ทิ้งขยะให้หน่อย
จะไปเป็นดาวโดดเด่นในฟากฟ้าจะไปเอามาให้ได้ดังใจฝัน จะไปเป็นดาวโดดเด่นของเธอนั้นจะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ โรงเรียนคุณใสครับ อย่าลืมนะครับ โอซึกะเลสมาซา ยินดีต้อนรับเข้าสู่นีทโตะ Channel